แล้วก็บ่ได้มีรายได้หยังบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีเลย
บ่ได้ไปหาหยัง
อืม
บ่ได้ไปหาแบบว่ารายได้เข้ามาในครอบครัวเนาะ
บ่มีบ่มี
เพราะว่าการงานก็บ่มีแล้ว
คุมื้อนี้แฮ่งบ่มีหยังเลย
บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดแล้วไผมานั่งข้างหลังนะ <laughs> สบายดีแล้วก็สวัสดี พ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี นักแพงเบิร์ดสุขุสุคนเบิร์ดสุหมองสุบอนเด้อพี่น้องเด้อ พอพอช่อง YouTube บ่าวลาวพาเพลินคือเก่าพี่น้องเอ้ยเนาะ บ่หลายอย่าห่างพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็เข้าเรื่องเลย คือว่ามื้อนี้ก็เข้ามาหาสาวปานเนาะแม่ฮ้างลูกหนึ่งหั่นแหละเนาะ ตอนนี้ชีวิตเราก็ อ่าตกที่นั่งลำบากอีกแล้วพี่น้องเอ้ย เนาะตกระกำลำบากหั่นแหล้ว ว่าซั่นซะ เพราะว่าไปอยู่ทางใดก็ อ่า ก็คือลาวน่ะบ่มีบ่อนอยู่บ่อนเซาบ่มีบ่อนพักพาอาศัยหั้นนะพี่น้องเอ้ยเนาะมันก็เลย อ่าอยากลำบากแหน่จักหน่อยหั้นแหละไปอยู่ทางใดก็ดีคล้ายๆแบบว่าเอาว่าตรงๆเลยก็ได้แบบว่าหายใจหัวหมูดังหมู่หั้นนะก็ต้องเข้าใจเนาะพี่น้องเนาะอยู่ไสคือกันนั่นแหละ เนาะ โอเคเราก็ได้แต่หวังแล้วก็ อ่าวอนว่าทางผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นสิช่วยเหลือเนาะแล้วก็เมตตาลาวว่าซั่นซะเนาะ ช่วยหยังเรื่อง อ่า ที่อยู่บ่อนพักพาอาศัยลาวแหละพี่น้องเอ้ยเนาะซื้อที่ซื้อหยังให้ลาวอ่าพอได้มีเป็นของเจ้าของอะนะเนาะ บ่น้อยน้อยบ่หลายก็พอได้ล้มเฮือนล้มซานน่ะนะเป็นดินเป็นดอนตอนหนึ่งนี่นะพี่น้องเอ้ยเนาะเพราะว่าดินตอนนี้ก็ตอนหนึ่งมันก็ตกอยู่ อ่าประมาณ สี่หมื่น พู้นแหละเนาะ สี่หมื่น ห้าหมื่น บาทพู้นแหละอันนี้ว่าเผื่อไว้พี่น้องเอ้ยเนาะ แต่ก็มีอยู่เจ้าหนึ่งเพิ่นอยากขายนะ เพิ่นว่าสิขายซาวคูณซาวเมตรนะ ซาวคูณซาวเมตรบัดอยากขาย สามหมื่นห้าพัน ว่าซั่นนะเนาะ และสาวดวงเราก็นั่งเอ้ยสาวดวงว่าซั่น สาวปานเราก็นั่งอยู่เนี่ยเว้าไปฮอดสาวดวงนี่เลยต้องกราบขออภัยพี่น้องโดยสบายดีสาวปาน
สบายดีพ่อแม่พี่น้อง
โดยโดยสบายดีลูกชายบ่มานั่งใกล้ๆแม่ เออหมอนี่เฮ้ย พากันไปทางใดมามื้อนี้
เข้าดง
เข้าดงทางใดดงน่ะ โอ้ดงนี่บ่
โดย
ได้หยังไปดงน่ะ
แมงขนูนไปขุดแมงขนูนบ่หลายปานใด
ได้หลายบ่ บ่หลายปานใด มื้อนี้มาค่ำๆเนาะ กินข้าวแลงแล้วบ่
ยัง
ยังบ่ได้กินข้าวแลงบ่
ยัง
เลียเบิ่งกล้องเด้อบ่ต้องเลียเบิ่งหน้าค่อยเออ อ๋อน้ำเย็นนี่บ่ครับ
ยังบ่ทันกิน ขอบใจไว้
เฮ็ดได้ได้เอา
ขอบคุณก่อนปะขอบคุณ
เฮ็ดได้ได้เอา
ขอบ ย่อมือ
เอา
ย่อมือ ขอบคุณครับ
เออ หมอนี่บ่จำเฮ้ย เออเด็กน้อยพี่น้องบ่เป็นหยังเนาะ
โอ
เวลาผู้ใหญ่ให้ข้องต้อง อ่านบมือเด้อหามเด้อ
ขอบคุณ
ชื่อได้แล้วก็ลืมอันชื่อเลย
เท่าขวัญ
ฮะ
เท่าขวัญ
เท่าขวัญ อืม <coughs> ชีวิตสาวปานกับแม่นี่ก็เป็นได้แม่ตอนนี้นะไข้แหน่บ่
ก็ไข้อยู่ก็พอไปพอมา
กินยงกินยาในไส
กินยาเขามาขายมาซื้อเอา
บ่
โดย
อ๋อ อืมกินยา อ้าวแม่ยังคือเฮ็ดแนวนี้ไก่นี่ เออแนวนี้ก็มีบาดนี่
ไก่มัน แม่มันอยู่หน้าป้าเพิ่นเอาเขามาให้
ค่ำมืดพี่น้องเอ้ยเขามาหาเพิ่นมื้อนี้ก็นี่เนาะ จนค่ำจนมืดแล้วก็คือว่าเฮานี่ ก็ยากเวียกนั่นแหละเนาะไปทางสวนทางไร่มันก็เลย บ่มีเวลาออกไปว่าซั่นซะ อืม <coughs> เมื่อยบ่
ก็เมื่อย
เจ้าเมื่อยบ่ตอนนี้เมื่อยใช้ความคิดเนาะ
เมื่อย โดยมันแฮ่งใส่ความคิดหลายแฮ่งคุมื้อนี้
แล้วก็บ่ได้มีรายได้หยังบ่เดี๋ยวนี้
บ่มีเลย
บ่ได้ไปหาหยัง
หือ
บ่ได้ไปหาแบบว่ารายได้เข้ามาในครอบครัวเนาะ
บ่มีบ่มี
เพราะว่าการงานก็บ่มีแล้ว
คุมื้อนี้แฮ่งบ่มีหยังเลย
บ่มีเวียกมีงานเฮ็ดแล้ว
โดย
อันว่าสิเมื่อบ้านน่ะสิเมื่ออีหลีบ่ คิดว่า
คันมีผู้ซอยผู้นี้ก็สิบ่ได้เมือ คือสิบ่ได้เมือดอกคันว่ามีคนซอยเหลือน้องก็ดี
โอ้
คันบ่มีก็จำเป็นอันนี้แหละอยู่เรือนหมู่นี่ก็บ่อยากเว้าหลายนะ
โดย โดยโดยช่วยเหลือแบบใดสาวปานว่ามาเบิ่งดูคือข้อยเว้าอยู่บ่
ซื้อซอกซื้อดินให้น้องหั้นแหละพอได้มีหม้องอยู่หม้องเช่าเป็นของตัวเองนะ
เอ อ โดยโดยโดย
แม่มือจังเมื่อเนาะ
ดินสวนหั้นนะ
อยากเมื่อบ่หมอนี่ก็ดี หึบักหำอยากเมื่อบ่
โดย
บ่
เพิ่นอยากเมือ
ลูกชายน่ะอยากเมื่อแล้ว
โดย
เออ เอ้าอยู่นี่บ่ได้ไปเล่นนำหมู่บ่
ก็ไปอยู่ก็เล่นแต่ในเรือนเพิ่นนี่แหละ
อืม
ก็อยู่นี่ก็คือว่าแหละอ้ายเอ้ย คือน้องเว้ามื้อเช้านี่แหละ
อืมอืมอืม อืม <coughs> โอ้ไผอะน่ะ อืมแจ็คสัน โอ้พี่น้องเอ้ยก็ตามนั่นแหละเนาะก็คืออย่างที่เฮาเว้าหั้นแหละว่าซั่นซะ ว่าเป็นแนวใดมันก็ เนาะ อยู่ <laughs> เรือนหมู่เรือนเพิ่นมันก็ต้อง อ่าลำบากแหน่จักเล็กจักน้อยหั้นแหละพี่น้องเอ้ยหากเฮ็ดแนวใดเราก็ คันสิเมื่อพุ่น ก็ย้านอยู่บ่เฮิงอีกเพราะว่าเมื่อพุ่นก็
โดย
เมื่อพุ่นก็ไปอยู่เรือนนั่น แบบว่าเรือนเรือนพี่นางบ่
โดย
พี่นางกับอ้ายอันนั้นก็ดี จักสิว่าแนวใดอันนั้นก็พี่น้องเอ้ย อยู่เฮิงก็บ่ได้ อื ม <coughs> ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่หั้นแหละเนาะอันนี้ช่วยพิจารณาเนี่ยพี่น้องเอ้ยเพราะว่าคนมันเจอทางตันแล้วตอนนี้คันว่าเราสิไปอ่าทำการทำงานฝั่งไทยผัดปลาแม่ปลาลูกไปเนาะ
โดย
บ่มีผู้อ่าเบิ่งผู้แยงลาวก็มีอยู่เคสหนึ่งที่ว่าอ่าหนุ่มใหญ่ฝั่งไทยนั่นแหละที่เพิ่นอ่าติดต่อแล้วก็เสนอมาแหละคือที่เฮาเว้าหั้นแหละพี่น้องเอ้ยว่าอยากได้อั่นอ่าสาวปานกับแม่ไปเลี้ยงดูไปเบิ่งว่าซั่นซะแต่ทางสาวปานก็ <coughs> บ่ทันได้ตอบลงเอยและตกลงแต่อย่างใดเนาะมีแต่คุยกันก่อนมีแต่คุยกันคือคุมื้อนี้ก็คุยกันอยู่เนาะ
โดย โดย
คุยกันอยู่หั้นนะพี่น้องเอ้ยแบบก็เข้าใจตามที่ เอฟ ซี เพิ่นแนะนำมาหั้นแหละเพิ่นก็ว่าอ่าคันว่าเขาฮักเราแท้ฮักเราจริงเขาก็ต้องมาหาเราอิหยังประมาณนี้ว่าซั่นซะหลายคนเพิ่นก็อ่าให้ความคิดความเห็นไปต่างๆนานาแหละก็บ่ติบ่อันน่ะเพิ่นพี่น้องเอ้ยเนาะแต่ว่าเคสสาวปานนี่คือมีเฮาคนเดียวมีแต่ข้อยบ่เข้ามาสัมภาษณ์
โดย
เนาะมีแต่เฮาพี่น้องเอ้ยเข้ามาสัมภาษณ์เดี๋ยวเฮาก็สิอ่าแนะนำให้อ่าช่อง YouTube ช่องอื่นๆเข้ามาสัมภาษณ์เราอยู่เนาะเพื่อว่าสิมีทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ทั้งช่องเขาหั้นนะอ่ามองเห็นและก็ให้การช่วยเหลือเข้ามาหั้นนะเนาะ
โดย โดย
ว่าซั่นซะหลายๆช่องช่วยกันมันก็ดีพี่น้องเอ้ยเนาะบ่ว่าสิเป็นช่องน้อยช่องใหญ่ก็บ่เป็นหยังดอกก็สำหรับเฮาแหละบ่มีปัญหาพี่น้องเอ้ยเนาะใครอยากเข้ามาสัมภาษณ์ก็มาสัมภาษณ์ได้มานำเสนอได้เพราะว่าการช่วยเหลือเด้เนาะก็ต้องอ่าเปิดกว้างหั้นนะว่าซั่นซะบางทีบ่มีผู้ใหญ่ทางเฮาก็มีทางช่องอื่นนี่นะประมาณนี้
โดย โดย
เพราะว่าเฮาก็ลำพังช่องเฮาก็แบบว่าบ่ได้ไปให้ความหวังผู้ใดพอพิลึกดอกพี่น้องเอ้ยเนาะแค่มานำเสนอซื่อๆส่วนว่าสิมีการช่วยเหลือหรือว่าการเมตตานี่ก็ขึ้นอยู่กับผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นผู้เพิ่นเบิ่งเพิ่นชมเพิ่นสิพิจารณาผู้เพิ่นสิช่วยเข้ามาหั้นนะเนาะ
โดย โดย
เพราะมันเป็นเงินของเพิ่นอ่าตัวนี้อ่าสาวปานก็น่าสิเข้าใจเนาะ
โดย
น่าสิเข้าใจเพราะว่าข้อยนี่มีหน้าที่อ่ามานำเสนอและก็ขอความช่วยเหลือหั้นนะ
โดย โดย
แบบมาเผยแผ่ให้ผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นได้รู้ได้เห็นถึงการเป็นอยู่แล้วก็วิถีชีวิตของเจ้าหั้นนะก็แบบนั้นแหละพี่น้องเอ้ยเนาะเฮาก็บ่แม่นว่าสิเป็นเทวุเทวดามาที่สิได้ดอกเนาะเป็นคนธรรมดาคือกันนี่แหละเนาะบางคอมเมนต์ก็อ่ามาชมเฮาเกินว่าเทวดาเทวดาเดินดิน
โดย โดยโดย
<laughs> มันบ่แม่นดอกพี่น้องเอ้ย <laughs> มันบ่แม่นดอกเนาะคนธรรมดานี่แหละเนาะคนธรรมดานี่แหละแต่ว่า มีจิตอาสาว่าซั่นซะเนาะอยากช่วยเหลือแล้วก็เผยแผ่ความทุกข์ยากการเป็นอยู่ของเพื่อนมนุษย์มนาคือกันว่าซั่นซะเนาะให้ทางผู้หลักผู้ใหญ่ผู้เพิ่นที่อ่ามีเงินมีคำหั้นนะเนาะที่ว่าอ่าเหลือใช้เหลือจ่ายหรือว่าพอมีใช้มีจ่ายหั้นนะเพื่อเพิ่นอยากทำบุญกับคนคือกันเนาะเมตตาธรรมค้ำจุนโลกอิหยังประมาณนี้แหละว่าซั่นซะเนาะอืม
โดย โดย
<coughs> ก็จักสิว่าแนวใดก็ก็แม่นอยู่คนเฮาต้นทุนชีวิตมันบ่ส่ำกันเนาะสาวปานเนาะ
โดย
บางคนก็เกิดมาเพียบพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างบางคนก็เกิดมาก็พิกงพิการบางคนเกิดมาก็อ่าแข็งแรงปึงปังมีแขนมีขาแต่ก็
โดย
หากินด้วยลำแข้งลำขาเจ้าของก็พอมีพี่น้องเอ้ยแต่มันก็ขึ้นกับโอกาสไผมันว่าซั่นซะคือสาวปานนี่เราก็แข็งแรงเนาะ
โดย
แต่ว่าเจ้าน่ะขาดโอกาส
โดย
ขาดโอกาสเด้คือสิไปหานี่บ่มีผู้เบิ่งบ่บ่มีผู้เบิ่งแม่เบิ่งลูกหยังนะ
โดย
ก็เลยบ่ได้ซะจุดนี้อันน่ะมันเป็นแนวนั้นพี่น้องเอ้ยเดี๋ยวสิเปิดแฟลชก็เด้อบัดเปิดแล้วบ่นี่
หือ
ยังเนาะโอเคเด้อพี่น้องเด้อเนาะมันก็อ่าค่ำมืดแล้วแหละสมมาภาควรแล้วเนาะเฮาก็บ่มีหยังหลายพี่น้องเอ้ยมีแต่ฝากทางผู้หลักผู้ใหญ่เนาะแบบว่าช่วยเอ็นดูเมตตาและก็อุปถัมภ์ค้ำชูอ่าให้การช่วยเหลือสาวอ่าปานกับลูกกับแม่นี่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะพอได้มีบ่อนพักบ่อนเซาบ่อนอยู่เป็นของเจ้าของหั้นนะเนาะ
โดย
ส่วนว่าอ้ายใหญ่หรือว่าผู้ใหญ่ที่ว่าแนะนำมาหั้นนะเนาะก็อยากให้เพิ่นตัดสินใจให้เด็ดขาดซะพี่น้องเอ้ยว่าสิเอาแนวใดก็ดีเนาะก็คือว่าเว้าหั้นแหละคันว่าอ่าหวังดีฮักจริงหยังกับเราก็คือทางสาวปานนี่เราบ่มีปัญหาหยังดอกแนวใดก็แนวนั้นขอเพียงแต่ว่ามีผู้มาดูแลแล้วก็เบิ่งแยงเจ้ากับแม่กับลูกเนาะ
โดย โดย โดย
แบบว่าซื่อสัตย์หั้นนะพี่น้องเอ้ยฮักจริงหั้นนะแบบบ่หวังหลอกหวังลวงหั้นนะเราก็บ่มีปัญหาสำหรับสาวปานนะพร้อมที่จะเปิดใจแล้วก็พร้อมที่จะคุยว่าซั่นซะเนาะ
โดย
ตามนั้นแหละสาวปานได้จังไดก็สู้ๆเด้อข้อยก็เป็นกำลัง
โดยโดย
ใจให้เจ้าคือกันเนาะขอให้มีผู้หลักผู้ใหญ่เพิ่นอ่ามองเห็นแล้วก็ให้การช่วยเหลือเจ้าเข้ามาเนาะว่าซั่นซะเฮาก็สิได้จบคลิปไปเพียงส่ำนี้พี่น้องเอ้ยมันค่ำมันมืดแล้วเนาะอยู่ดีมีแรงเบิดสุขุสุคนอย่าเจ็บอย่าจนร่ำรวยร่ำรวยรวมทั้งสาวปานเด้อต่อไปนี่ก็ให้เจ้าอ่าสุขสมหวังในทุกๆด้านเนาะว่าซั่นซะ
โดย โดย ขอบคุณขอบใจหลายๆอ้าย
แม่เจ้าที่ว่า อ่าบ่สบายเจ็บอ่อนๆแอดๆก็ให้เป็นช่วงเป็นเซาซะกินยงกินยาให้มันถึกมันต้องว่าซั่นซะบักหำนี่ก็อดเอาเด้ออยากเมื่อบ้านนะเด้อ
โดย
<laughs> คิดฮอดหมู่อยู่บ้านบ่
โดย
มีบ่หมู่อยู่บ้าน
มี
เอ
มีคือกัน
อโอเคโอเคไปแล้วสาวปานสบายดีสบายดี
อ่า สบายดีพ่อแม่พี่น้องทั้งหลาย
เนาะ